Replay Mod mod ที่ใครๆก็รู้จัก ถ้าหากเป็นสายสร้างหนังหรือว่า content creator หรือว่าใครที่ชอบดูคลิป ผมมั่นใจเลย 100%ว่าทุกคนต้องเคยเห็น mod นี้แน่นอน ถึงแม้ตัวเองจะไม่เคยได้ยินชื่อ หรือว่าไม่เคยใช้ ตามฉากของคลิปยูทูบเบอร์ต่างๆ ที่เรารัก เออ คนนี้ไม่ต้องไปรักมันหรอก เพราะว่ามันคือผมเอง และผมก็ใช้เจ้า Replay Mod นี้มาได้ประมาณ 2 ปีแล้ว ก็ตั้งแต่เริ่มทำคลิปนั่นแหละ คลิปแรกผมก็ใช้เห็นหรือเปล่า แล้ววันนี้เราจะมาถมถุยมันกัน เออพูดว่าไม่ได้ถมถุยหรอก มันมี mod หนึ่งที่ดีกว่า และครั้งแรกที่ผมได้ใช้มัน ผมก็ตกหลุมรักมัน เหมือนรักแรกพบ พูดแบบนี้น่าจะหวานไป เอาเป็นป๊าป๊าไปซื้อนมก่อนนะลูก แล้วก็หายไป 20 ปี และสำหรับใครที่ผ่านเข้ามา แสนขอฝากทุกคนกด sub และกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 869 ไลค์กันด้วยล่ะ เอาละไปดูกันเลย คลิปนี้สปอนเซอร์ by VisperHost บริการเปิดเซิร์ฟมายคราฟที่ถูกกว่าค่าไฟ เริ่มต้นเพียง 150 บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง ใส่โค้ด XANX ได้ลด 5%ด้วยนะ กดลิงก์ข้างล่างกันได้เลย ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับ mod ใหม่กัน เรามาฟังเหตุผลก่อนดีกว่า ว่าทำไม mod Replay ของเรา ถึงสู้เจ้า mod ตัวนี้ไม่ได้ ที่มันชื่อว่า Flashback ผมขอยกตัวอย่างเป็นตู้เย็นแล้วกัน สมมติเพื่อนๆเป็นลิงตัวหนึ่ง ที่อยู่ในปี 2010 หรือว่าปีที่ Replay Mod มันถูกปล่อยออกมาเวอร์ชันแรก ผมไม่รู้ว่าข้อมูลจริงหรือเปล่าผมถาม Google เอาหรือว่าเวอร์ชัน1.7.10 นู่นเลย ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ยว่ามันอยู่นานขนาดนั้น โอเค กลับมาเรื่องตู้เย็นในปี 2010 ตู้เย็นก็หน้าตาจะประมาณนี้ นี่ไงตู้เย็นหวัดดี ซึ่งในปี 2010 ตู้เย็นที่หน้าตาแบบนี้ มันก็โคตรจะไฮเทคแล้ว แต่นี่มันปี 2025 แล้วนี่ ซึ่งตู้เย็นในปี 2025 มันก็หน้าตาจะประมาณนี้ บางอันช่อง freeze แยกกับช่องปกติบางอันมีตู้แยกไว้สำหรับเก็บผัก
Andre Onana.
หรือบางอันมีแม้กระทั่งหน้าจอที่สามารถใช้เล่นทวิตเตอร์ได้ What the fuck man และถ้าเราเป็นคนคนหนึ่งที่ต้องการตู้เย็น เราก็ต้องการมาด้วยเหตุผลเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเอาไว้แช่ของ แต่ใครจะเอาไปดู YouTube เล่นทวิตเตอร์ก็แล้วแต่เลย ถ้าดูช่องนี้ก็กด sub ด้วยแล้วกัน และที่ผมพูดเรื่องตู้เย็นมาเกือบ1นาที ผมจะสื่อถึงอะไรล่ะ ซึ่งผมจะหมายถึงว่าทั้งสองตู้มันก็ใช้งานได้เหมือนกัน แช่ของได้ มีตู้หนึ่งเก่าหน่อย แต่ผมก็ยังรักมัน และมันก็ยังใช้งานได้ดี ถึงผมจะใช้มันเหมือนทาสก็เถอะและอีกตู้หนึ่งที่โคตรไฮเทค
Andre Onana.
มีฟีเจอร์และฟังก์ชันมากมาย และสำหรับผู้ที่รู้วิธีการใช้ก็จะใช้งานมันได้ดี เอาเป็นว่าผมให้ทุกคนเลือกแล้วกันว่าระหว่างตู้เย็นปี 2010 กับตู้เย็นปี 2025 เพื่อนๆจะเลือกอันไหนในราคาเท่ากัน ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้ว ก็ต้องเลือกอันใหม่ไว้ก่อน ถ้ามันราคาเท่ากันนะแต่ทุกคนต้องคิดแน่นอนว่าคลิปนี้สปอนเซอร์โดย และข้อสรุปก็คือ ไม่ว่าจะเป็น mod Replay หรือ mod Flashback ในเรื่องการทำงานแบบปกติ มันก็ใช้งานได้เหมือนกัน โอเค แปลจบคลิป จะรีบไปไหนวะนะมาฟังข้อที่ 2 ก่อน ข้อดีและก็ข้อเสียของ Replay Mod เริ่มจากข้อเสียก่อนแล้วกัน เพราะว่าทำดีไปมากเท่าไหร่ เขาก็ไม่รักนายอยู่ดี ข้อเสียข้อที่ 1 มันเก่า ใช่ครับมันเก่า ไม่ว่าจะเป็น UI หรือว่าการ setting ตั้งค่าต่างๆ มันก็ยังดูเป็นไดโนเสาร์อยู่ ไม่ว่าจะเป็น keybind ที่บางทีก็ทับกับปุ่มในเกม Oh my god man เปลี่ยนเป็นตัว K ก็ได้ ข้อเสียข้อที่ 2 บั๊กมันโคตรเยอะเลย ถ้าอัดแบบไม่ลง mod เยอะ ก็จะไม่ค่อยเห็นมันบั๊กเท่าไหร่แต่โอ้ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดข้อเสียข้อที่ 3ทำไมมันกากจังวะ ถ้าเราเล่นแบบ mod โคตรเยอะ แล้วเราจะเอามาตัดต่อในแอป พอเวลาที่เราจะจำหรือว่าย้อนกลับทำไมมันต้องโหลดหน้านี้ก่อนทุกทีเลยวะเนี่ย บางทีเล่นแบบไม่ลง mod เยอะก็เป็น หรือไม่ลง mod เลยก็เป็น แล้วบางทีลง mod บางตัวไว้ พอจะมาตัดมันก็เป็นแบบเนี้ย ก็เป็นซะแบบนี้ทำไมมันกากจังวะ ข้อเสียข้อที่ 4 มันไม่ใช่แค่ลง mod แล้วจบเลย มันต้องโหลดไอ้ตัวนี้ด้วย ที่ชื่อว่า FFmpeg ซึ่งข้อนี้จะไม่เป็นข้อเสียเลย ถ้าเว็บมันไม่ล่มบ่อยขนาดนี้ Oh my god ทำไมมันกากจังวะ โอเค เราถมถุยมันมาเยอะแล้ว เรามาฟังข้อดีกันดีกว่า อันแน่เมื่อกี้ผมหยอกเล่น ข้อดีข้อที่ 1 มันเป็นมิตรดี ถ้าใครไม่เคยตัดต่อคลิปมาก่อน ผมขอบอกเลยว่าเรียนรู้สักประมาณ10 นาที ใช้เป็นแน่นอน หรือถ้าใครเรียนรู้ช้า ก็ไปหาคลิปตาม YouTube ดูเอาก็ได้ หรือจะดูคลิปสุดหล่อคนนี้ก็ได้เขาทำไว้ ผมขอบอกเลยว่าความรู้แน่นเปี้ยถึงคลิปจะเก่าหน่อย ข้อดีข้อที่ 2 มันหาโหลดง่ายดี ไม่ว่าจะโหลดผ่าน CurseForge Moddrin หรือว่าเว็บของมันเองก็โหลดได้โคตรเจ๋ง ข้อดีข้อที่ 3 เหมือนข้อ 1 แต่ก็ไม่เชิง คลิปสอนมันเต็มไปหมดเลย trick นู้น trick นี้ trick นั้น ภาษาไทย สเปน อังกฤษ Bonjour je m'appelle หัวข้อที่ 3 Flashback คืออะไร แล้วมันจะเข้ามาแทน Replay Mod ได้ยังไง เหตุผลหลักก็คือมันใหม่กว่า และมันถูกสร้างมาเพื่ออนาคต อธิบายง่ายๆก็คือเหมือน Replay Mod มันคือ Fraps แล้ว Flashback คือ OBS อธิบายง่ายจริงหรือเปล่าวะเนี่ย มีใครเกิดทัน Fraps บ้างยกมือขึ้นเร็ว โคตรแก่ เอาเป็น iPhone 16 กับ iPhone 4 แล้วกันประมาณนั้น เรามาฟังหัวข้อที่ 4 กันดีกว่า ข้อดีและข้อเสียของ Flashback ผมก็เริ่มจากข้อเสียเหมือนเดิม เพราะว่าทำดีไปมากเท่าไหร่ แม่เพื่อนก็ไม่รักเราอยู่ดี โอ้นี่โคตรเศร้าอกหักรักแม่เพื่อน ข้อเสียข้อที่ 1 มันไม่มีสำหรับเวอร์ชั่นเก่า และเขาก็จะไม่ทำให้ด้วย ก็อันนี้ฟังหูไว้หูนะ ผมฟังมันผ่านหูมาว่าเขาจะไม่ทำเวอร์ชันที่ต่ำกว่า 1.21 ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ใครเขียนโค้ดช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อย ซึ่งข้อเสียนี้ก็น่ารำคาญใช้ได้อยู่ เพราะว่า modpack หรือว่า mod ส่วนมาก มันยังอยู่ใน 1.20.1 อยู่เลย ข้อเสียข้อที่ 2 บาง mod มันอัดไม่ได้ ซึ่งผมยกตัวอย่าง mod หนึ่งแล้วกัน นั่นก็คือ mod Create เวลาที่เราจะเอามาตัดบล็อกใน Create มันหายไปเฉยเลย อารมณ์เหมือนฟังคนบ่นจาก Replay Mod มา ก็เลยตัดหางปล่อยวัดซะเลย ถ้าคู่แข่งเราใช้ไม่ได้ เราก็ต้องใช้ไม่ได้เหมือนกันที่แพ้ๆเลย Vamos vamos ข้อเสียข้อที่ 3 มันหาโหลดยากสำหรับบางคนนะ อย่างเช่นผมที่เป็นผู้ใช้ CurseForge มันก็ลงยากจริงๆนั่นแหละ เพราะว่าใน CurseForge มันไม่ลงให้ มันอยู่ใน Moddrin ก็ต้องไปโหลดจาก Moddrin เปิดโฟลเดอร์ ลากเข้า mod เฮ้ยเหนื่อยเว้ย นอนดีกว่า ข้อเสียข้อที่ 4 อันนี้ก็สำหรับบางคนเหมือนกัน หน้าต่างมันเยอะ อันนี้คืออะไร อันนั้นคืออะไร อันนี้กดยังไง ก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ไม่เคยตัดต่อวิดีโอมาก่อน ผมขอบอกเลยเข้ามางงแน่นอนไปไม่ถูก แต่ไม่ต้องห่วงคลิปที่ผมสอนใช้ โอเคฟังข้อเสียกันมาเยอะแล้ว เรามาดูข้อดีกันบ้างดีกว่า ข้อดีข้อที่ 1 ฟีเจอร์มันโคตรเยอะเลยสำหรับใครที่ใช้โปรแกรมตัดต่อเป็นหรือว่าเคยตัดต่อมาก่อน ผมขอบอกเลยว่า 5 นาที นั่งอ่านมันแป๊บหนึ่งอ๋อเข้าใจแล้ว ข้อดีข้อที่ 2 มัน Export ไวมาก แล้วก็ตั้งค่าโคตรสะดวก อย่างเช่นปรับความชัดถ้าจะเปลี่ยนจาก Full HD เป็น 2K เราก็เขียนเลขเข้าไปเลย 2560 กับ 1440 2K แล้วเลือก frame rate ก็ได้ ซึ่ง 2 ตัวนี้ Replay Mod ก็มี แล้วมันคืออะไรล่ะ ที่ทำให้ mod นี้มันแตกต่างกับ Replay เราสามารถเลือกนามสกุลไฟล์ได้ อย่างเช่นเป็น MP4 หรือจะเอาเป็น MKV ก็ได้ MOV ก็ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นรูปก็ได้นะ ซึ่งอันนี้ Replay ก็มี แต่ผมไม่ชัวร์ว่า Replay สามารถ Export เป็น MOV หรือว่า MKV AIV ได้หรือเปล่า และที่ทำให้มัน render ไวก็คือตรงนี้เราสามารถเปลี่ยน codec กับ encoder ได้ ซึ่งของ Replay Mod เราไม่สามารถเปลี่ยน encoder ได้ ก็เท่าที่ผมหาดูมันก็เปลี่ยนไม่ได้จริงๆ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แล้วแค่เปลี่ยน encoder ได้ มันดีกว่าตรงไหนยังไงล่ะ เพราะว่าของ Replay Mod มันจะใช้ H264 หรือว่าใช้ CPU render นั่นแหละ เท่าที่ผมเข้าใจมานะ เราสามารถเปลี่ยน 264 เป็น 265 ได้ ก็คือเราสามารถใช้การ์ดจอของเราในการ render ซึ่งผมขออธิบายก่อนแล้วกัน การ์ดจอเหมือนมันเกิดมาเพื่อทำงานวิดีโอไว้สำหรับพวก Export Render อะไรต่างๆ แล้วเราก็สามารถปรับ bitrate ได้ด้วย อย่างสมมติเป็นยูทูบเบอร์ผมแนะนำเป็นสักประมาณ 50 หรือคือ 50,000 นั่นเอง และข้อดีที่สุดของ mod นี้ก็คือเราสามารถอัดเสียงได้ ก็คือ Export เป็นเสียงได้เลย ซึ่งของ Replay มันทำไม่ได้ ก็ตรงนี้โคตรจำเป็นเลยถ้าใครจะอัดแบบพวก time lapse หรือว่าอะไรต่างๆ แล้วผมจะให้ดูความไวของมันในการ Export เรียบร้อยโคตรไวโอเค แล้วเราก็มาถึงส่วนที่น่าเบื่อที่สุดแล้ว นั่นก็คือวิธีการใช้ mod นี้ ซึ่งมันก็ดูมีอะไรเต็มไปหมดเลย ผมให้เพื่อนๆลืมซ้ายบนกับขวาสุดไปก่อนแล้วกัน เพราะว่า2ส่วนนี้พวกโปรมันใช้กัน ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้มากหรอก ให้เรามาโฟกัสที่ซ้ายล่างกับไอ้เจ้าหลอดตรงนี้ที่เป็นความยาวของวิดีโอ ซึ่ง mod นี้เราเรียนรู้แค่ปุ่มเดียวเราก็ใช้ได้แล้ว ก็คือตรงนี้ add element เราสามารถกดแล้วก็มาที่ Camera ได้ นั่นก็คือการที่เราเพิ่มกล้องให้มันนั่นเอง โดยการแค่เรากดบวกตรงนี้หลัง Camera ก็คือเหมือนเราเพิ่ม keyframe เข้าไป กล้องเราก็จะอยู่ตรงนี้แล้ว เหมือนหน้าจอที่เราเห็น แล้วเราก็สามารถกดเล่นได้ โอเค มันเล่นไปเลย หรือเราจะข้ามก็ได้นะถ้าเราขี้เกียจรอ ผมข้ามมาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ให้ตัวเราลองขยับดู ก็คือกล้องเราขยับดู นี่ไงเห็นไหมกล้องเรามีตรงนี้อันหนึ่ง เราอยากให้กล้องจากตรงนู้นมาตรงนี้ เราแค่เอาตัวเราลอยมาตรงนี้ แล้วกดบวกอีกรอบหนึ่ง แล้วถ้าเราจะดูว่ามันลอยไปไหน เราก็เลื่อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของเราแล้วก็ลองกดเล่นดู มันก็จะเล่นไปแบบนี้ เห็นไหมกล้องมันค่อย pan ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนที่เราวางไว้ แล้วมันก็มีเสียงด้วยโคตรเจ๋ง และส่วนที่ทำให้ผมเลิกใช้ replay ก็คือเราสามารถเพิ่ม element เพิ่มได้ อย่างเช่น track entity ให้กล้องมันสั่น ผมจะลองกล้องสั่นดูแล้วกัน ผมกดบวกอันหนึ่ง มันก็จะมี 2 อันแบบนี้ก็คือ frequency กับ amplitude frequency ก็คือความบ่อย ก็มันจะสั่นบ่อยแค่ไหนนะ ส่วน amplitude ก็คือความแรงของความสั่น ก็เหมือนตอนแผ่นดินไหวนั่นแหละ มันจะมีหน่วยเป็นริกเตอร์ใช่ไหมก็คือ1ถึง10 ยิ่งเยอะก็คือยิ่งสั่นแรง ผมปรับสักประมาณ 5 แล้วกันนะ5พอเห็นผลหน่อย แล้ว frequency สัก 1.5 โอเค มาได้ 292 ไปผมก็กด add ไปเลยแล้วถ้าเราลองเล่นดู กล้องเรามันก็จะสั่นแบบนี้เหมือนในฉากหนังแอคชั่นเลย แล้วถ้าผมเกลียดกล้องสั่นล่ะผมทำยังไงดี ก็กดเจ้าตรงนี้ที่เป็น 3 ขีด แล้วก็กด delete track ไปได้เลย หรือว่าจะแค่ clear keyframe ก็ได้ ผมกด delete ไปแล้วกัน bye bye กล้องสั่น แล้วมันก็มี element อันหนึ่งที่ไม่สอนไม่ได้เลย ก็คือ time of day เราสามารถกดเพิ่มเข้ามาแล้วก็กดบวก keyframe ตรงนี้ก็คือเวลาของเรา สมมติผมต้องการให้มันเริ่มตอนเที่ยงก็สักประมาณ 5,000 แล้วกัน ก็คือหน่วย time set แล้วก็ต่อด้วยเลขนั่นแหละ ก็ add ไปเลย แล้วผมอยากให้มัน time lapse มาตอนกลางคืน ผมก็กดบวกอีกรอบหนึ่ง ตอนกลางคืนก็สักประมาณ 30,000 แล้วกัน30,000 โอเค กด add ไปเลย แล้วเราก็ลองเล่นดูจะเห็นว่ามันค่อยๆ time lapse ตามเวลาไป แล้วตอนนี้ทำไมกล้องผมยังสั่นอยู่วะเนี่ย โอเค เห็นไหมมันค่อยๆ ไปเช้าไปกลางคืน อ๋อ ถ้ากล้องสั่นเมื่อกี้มาตรงขวามือแล้วก็กดปิดตรงนี้เอา ไม่ก็กดติ๊กออก คือเวลาเช็คหายไปแล้ว โอเค เท่านี้มันก็ไม่สั่นแล้ว แล้วก็เวลามันก็เดินไปด้วยนี่โคตรเจ๋ง ส่วนอย่างอื่นก็ลองไปใช้เองแล้วกัน อย่างเช่นพวกปรับ FOV FOV ก็คือเหมือนเราซูมเข้าไป ซึ่ง FOV ปกติผมเป็น 90 ผมก็กด add 90 ไปก่อน แล้วผมอยากให้มันซูมเข้าเรื่อยๆ ผมก็กดบวกอีกทีหนึ่งตรงนี้ ปรับ FOV เหลือสักประมาณ 40 แล้วกัน กด add เข้าไปเลย แล้วก็ลองเล่นดูกล้องเรามันก็ค่อยซูมไปเรื่อยๆแบบนี้เหมือนมิสเตอร์บีนเลยฮะ แต่ก็เท่ดีเหมือนกัน โอเค แล้วถ้าผมพอใจกับคลิปที่ผมตัดแล้ว ผมจะเอามันออกยังไงล่ะ ให้มาที่ซ้ายบนกดไปที่ไฟล์ export video แล้วเราก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา ก็ตามที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นั่นแหละ ก็คือความชัด frame rate encoding MP4 บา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 ถ้าใครขี้เกียจตั้งค่าก็ดูนี่เอาแล้วกัน ผมตั้งค่าเป็น template ให้แล้วก็เอาไปใส่กันเอาเอง แบบนี้น่าจะดีที่สุดแล้ว แล้วเราก็กด start export ไปได้เลยปึ๊บ มันก็จะให้เราเลือกโฟลเดอร์ด้วยผมเลือกเป็นโฟลเดอร์ดาวน์โหลดแล้วกันง่ายดี แล้วก็กด save ไปเล ยเท่านี้มันก็จะ export ให้เราแล้ว โอเค ที่สอนไปเมื่อกี้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วกัน แต่เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้ว นั่นก็คือเราควรเปลี่ยนมาใช้ flashback กันหรือเปล่า ซึ่งผมก็ขอบอกเหตุผลที่ไม่ควรใช้ก่อนแล้วกัน เหตุผลที่ 1 ถ้าทุกคนเล่น mod เยอะ ก็ควรเข้าไปเช็คใน Discord เขาก่อนว่า mod ไหนไม่เข้ากับ mod ของ flashback เลย ซึ่งเขาก็บอกไว้ตามนี้เลยทุกคนก็ไปดูเอาแล้วกัน เหตุผลที่ 2 ถ้ายังเล่นเวอร์ชันเก่าอยู่ ก็คือเวอร์ชันที่ใต้ 1.21 นั่นแหละ เพราะว่า flashback เขาจะไม่มีเวอร์ชันที่ต่ำกว่านั้นแล้ว ก็มันใช้ไม่ได้อะนะ ไม่ว่าจะพยายามยังไงก็ตาม มันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี และสำหรับคนที่อยากใช้ล่ะ คนแบบไหนเหมาะที่สุด ผมก็ขอบอกเลยว่ามือใหม่หรือว่าคนที่ตัดต่อคลิปเป็นก็ใช้ได้หมดเลยนะ มือใหม่อาจจะเรียนรู้นิดนึงว่าตรงนั้นทำยังไง ตรงนี้ทำยังไง แต่ว่าก็เท่าที่ผมสอนไปเมื่อกี้นั่นแหละ ก็ลองทำตามดู และสำหรับคนที่อยากลองอะไรใหม่ๆ หรือว่าเบื่อ Replay Mod ที่มันบั๊กเยอะแล้ว ก็ลองมาใช้ Flashback ดูแล้วกัน แต่ถ้าถามผมว่าผมอยากใช้ Replay ต่อหรือเปล่า หรือใช้ Flashback ดี ผมก็ขอบอกเลยว่าผมขอใช้ Flashback ดีกว่า ถึงบาง mod ที่ผมเล่นอาจจะมีบั๊กเล็กน้อยเช่น mod Create อย่างน้อยมันก็พออัดได้นะถึงจะไม่เห็นตัวคนก็ตาม แต่ของ Replay มันบั๊กโคตรเยอะเลยก็มันเพี้ยนไปหมดเลยนั่นแหละ และหลายคนก็คงงงว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะพี่ พี่เป็นคนใช้ Forge กับ Neo Forge นี่ แต่ว่า Flashback มันอยู่ใน Fabric แล้วอย่างนี้ผมต้องกลับมาใช้ Fabric เหรอ ผมขอบอกเลยว่าไม่เลย ผมจะทิ้งเกร็ดความรู้ให้แล้วกัน เพราะว่าเราก็สามารถลง mod นี้ที่มีชื่อว่า Sinitra Connector เพื่อให้ mod ของ Fabric มารันใน Neo Forge หรือว่า Forge ได้ ก็แค่กดลงตัวนี้ไป แล้วก็กดเข้าเกมก็ใช้ได้เลย แล้วผมก็ทิ้งเกร็ดความรู้ให้หมดแล้ว ว่าทุกคนควรเปลี่ยนหรือไม่ควรเปลี่ยนมาใช้ Flashback กัน แต่ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน and see you guys next video bye bye ถ้าใครอยากเป็น content creator หรือว่าเป็น YouTuber จำเอาไว้ล่ะ ถ้าเราไม่ยอมแพ้ วันหนึ่งเราสำเร็จแน่นอน ตั้งใจเรียนกันด้วยล่ะ บ๊ายบาย